สวัสดีค่ะแจนนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำอาหารเสริมประเภทดีท็อกนะคะซึ่งมีชื่อว่าไฟโตวี่นี่รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เป็นของบริษัท Successmore นะคะเจ้าของสูตรก็คือนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะประธานบริษัท Successmore ของเรานี่เองนะคะก็จะรับตรงจากบริษัทนะแล้วก็ แต่ทำไมถึง วันนี้มาแนะนำตัวนี้ก็ ก่อนอื่นก็ขอบอกเลยว่าที่ร้านแจนขายหลายยี่ห้อนะเกี่ยวกับอาหารเสริมประเภทดีท็อกอะไรพวกนี้แต่ถ้าจะให้แบบ ลงทุนครั้งเดียวแล้วเห็นผล แบบภูมิใจเลยแบบรู้สึกว่าไม่เสียตังค์เปล่านะก็แนะนำไฟโตวี่ดีท็อกนะคะรสชาติก็คือออกรสชาติกีวีนะคะกีวีนิวซีแลนด์เป็นยังไงก็อยากก็ลองกันเองนะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมันจะดีกว่า การที่อยากลดน้ำหนักแล้วทีนี้ไปกินอาหารเสริมหลาย ยี่ห้อแต่ก็ยังไม่ผอมลงสักทีนะคะก็อาจารย์ก็อยากให้นึกภาพว่า สายยางอย่างเงี้ยเหมือนสายยางรดน้ำต้นไม้อะตอนแรกเราซื้อมาเป็นสายยางใสๆถูกป่ะแล้วแบบใช้ไปใช้ไปแต่ทำไมมันเป็นแบบ มันเป็นตะไคร่น้ำอ่ะแล้วก็น้ำก็ทำให้น้ำเนี่ย ไหลแบบ ไหลไม่สะดวกเหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆถูกป่ะลำไส้คนก็เหมือนกันนะก็เกิดอาการแบบสะสมมันก็ ไขมันส่วนเกินหรือว่าสิ่งสกปรกก็จะเกาะติดแน่นกับลำไส้กินอะไรไปก็จะไม่เห็นผลบางคนก็ส่งผลไปแบบ อ้วนลงพุงบางคนก็เป็นโรคลำไส้บางคนเป็นมะเร็งลำไส้ แล้วก็เป็นเบาหวานเป็นสารพัดโรคที่จะเป็นนะเพราะว่าเราไม่เคยทำความสะอาดลำไส้เลยไงแล้วก็ใจก็อยากให้ทบทวนทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะทบทวนตัวเองว่าตั้งแต่เกิดมาเคยทำความสะอาด เครื่องในแล้วหรือยังนะไม่ใช่ว่า ซื้อแต่สบู่ดีๆซื้อโลชั่นดีๆซื้อ ผลิตภัณฑ์อาบน้ำดีๆเพื่อต้องการชำระร่างกายด้านนอกให้สะอาดนะเราอย่าลืมว่าต้องใส่ใจร่างกายภายในด้วยนะเราไม่รู้รูปร่างหน้าตาเราไม่รู้ว่าสิ่งสกปรกมันติดตามซอกไหนบ้างนะ ถ้าคิดจะดีท็อกถ้าคิดจะรักตัวเอง คิด ที่จะดูแลร่างกายภายในลำไส้อะไรทุกอย่างนะคะอยากให้ลองไฟโตวี่ดีท็อกนะคะคือมันเห็นผลจริงๆนะคะแล้วเจ้าของคือเป็นนายแพทย์ด้วยและด้วยความที่15ซองแล้วราคาแค่นี้คือ กินทั้งเดือนก็ได้นะแบบกินวันเว้นวันอ่ะก็ได้15ซองพอดีนะแล้วก็ มันจะทำงานในรูปแบบอีกอย่างหนึ่งง่ายๆให้นึกถึงห้องน้ำอ่ะที่แบบเป็นคราบสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราราดเป็ดลงไปใช่ป่ะแล้วทีนี้คราบสีดำอ่ะมันก็จะ หลุดออกมาแล้วเวลาเราราดน้ำออกไปจะรู้สึกว่าพื้นเราแบบสะอาดมากนั่นก็คือการทำงานก็คล้ายๆกันนะ สำหรับคนที่ชอบซื้ออาหารเสริมอยู่แล้วนะแล้วก็สนใจ ประเภทอาหารเสริมประเภทดีท็อกนะคะแจนก็ขอแนะนำ PHYTOVY ดีท็อกนะคะแจนลองเองแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามัน work แล้วก็มันเจ๋งกว่ายี่ห้ออื่นมากๆที่ต้องใช้เวลาในการเห็นผลนะ